และเกมนี้ผมคิดว่าผมคงชนะแบบสบายๆ ผมก็เลยเพื่อจะให้คีปเนี่ย
เอาละครับยินดีต้อนรับสู่เพจวินวิรุวณีครับและนี่เป็นการลงแรงของผมกับลูกเพจที่น่ารักของผม ซึ่งตานี้ผมเล่นเป็น วันเดอร์วูแมนป่า ส่วนน้องชายคนนี้ที่เข้ามาเล่นด้วยนี่โอ้โหเป็นไฮยาตุป่าเราไปดูกันไม่ใช่ป่ากูพูดผิด
What the fuck?
นะฮะไม่ใช่เป็นไฮยาตุป่าเป็นไฮยาตุเลนนะครับมาดูกันเกมนี้ว่าจะเป็นอย่างไรจะเป็นระบบ เอ ไอ เข้าสิงหรือเปล่าต้องไปรับชมวิดีโอตัวนี้กันได้เลยทุกคนโอเครู้เรื่องกระเบื้องแตก let's go แล้วผมก็เข้าป่าฟาร์มป่า อย่างที่ผมหยิบตัวมาก็คือ Wonder Woman ป่า
เดี๋ยวน้อง
ผมก็เลยทำการฟาร์ม ไปเรื่อยๆชิวๆทีบวกทีรับ
ไม่ไม่เดินเลสเตอร์กูเชื่อได้ไงกูกำลังอ่านเกมขาดเลยนะ
และแล้วผมก็เห็นสถานการณ์นี้มันกำลังดีเห็นทาร่ามันดันอยู่เลนบน แล้วก็ฟอร์เรนมันจะวับกลับบ้านแต่ผมก็เข้าไปเปิดแล้วก็โดนล็อก
ดึงดูดโอ้แล้วดูแล้วดูดูกูจะ
ตายห่า
แล้วก็ไอ้ภาพมันเล่าเรื่องว่ามันเป็นอย่างไร มันก็เป็นอย่างที่เห็นแหละครับท่านผู้ชม
เมื่อกี้กวนตีนะมัน
An enemy has been defeated.
หาล่ากลางหน่อย ไอ้เหี้ย
Enemy double kill.
ถ้ามันเกี่ยวขัดอเลสเตอร์ได้น่าจะแจ่มมากเลยนะ
Your tower has been destroyed.
อ๋อ ไม่ทันได้บินอีก
และผมก็ตื่นขึ้นมาอีกหนึ่งชีวิตจัด อี วาย โอ กับบ่อน้ำด้วยความไวแสง ตายโหงซะ
โซ่แทรกกุญแจมือกูไม่โดนที่อะไรเลย บอกกูออกเป็นแท้งแม่งเลยดีกว่ามั้ง ใจเย็นมั้ง
และพระเจ้าก็เป็นใจให้
อาทิตย์หน้าเราแพ้ได้ใช่ใช่ใช่รู้ได้ไงวะ
ส่งช็อตพลิกไฟให้กับเรา
มึงเจอเลสเตอร์มึงเปรี้ยวเหรอ มึงเปรี้ยวเหรอ เอาเลสเตอร์เลสเตอร์อยู่แล้วแน่นอนเอาอยู่แล้วต้องเอาแล้วเอ้ยเอาเดี๋ยวดิโดนดิโดนดิโดนดิ โอ้โหเหี้ยแป๊บเดียวหายเลย ไปเพื่อนไปเติมอ่ะเพื่อนเติมกูหน่อยเติมกูหน่อยเลยเพื่อนเติมกูหน่อยเลยเพื่อน
โอ้โห ทีมบันถึงก็ตายหาหมดตี้
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ <laughs>
เฮ้ยกลางกลางกลางไปที่จบมีคลิปมีคลิปมีคลิปเหลือแก๊กตัวเดียวไวเลสเกิดอีกไอ้เหี้ย
และชัยชนะจะตกเป็นของวัยรุ่นมาลีหรือนี่ โอ้โห
ล้างให้กูหน่อย จบเกม จบเกม
และเกมนี้ผมคิดว่าผมคงชนะแบบสบายๆ ผมก็เลยเอาตัวผมไปแทงป้อม เพื่อจะให้ creep เนี่ยไม่ตายไม่โดน damage ของป้อม และให้ฮายาตูเนี่ยเป็นคนตีป้อมกับผมและจบเกม แต่เหตุการณ์ไม่น่าเชื่อคุณไปดูว่าเป็นยังไง Let's go รู้เรื่องกับเบื้องแตก
ก็จบเกมตีป้อมคลิปเข้าแล้ว กูยอมตายเอาตีป้อมเอาตีป้อม
แล้วคุณเชื่อไหมว่า เลือดป้อมเหลือเท่านี้ แต่เหตุการณ์ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นโอกาสที่เราชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีมมันตายถึงห้าคน นะฮะไปดู ว่ามันเป็นอย่างไร เอ ไอ เข้าสิงหรือเปล่า ไปรับชม
บิดไอ้เหี้ยอะไรโอ้ยโอ้ย โอ้ มึงอะไรเนี่ย เฮ้ย มึงอะไรเนี่ย เฮ้ย
แล้วก็เรียบร้อยโรงเรียนจีนครับให้ภาพมาเล่าเรื่องไปครับและทีมผมก็แพ้ เรียบร้อยสุดยอดจริงๆครับฮายาตู่เวลีกูด
มีควยทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
ใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่ยากอะไรครับแค่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดอะไรก็กดผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอแบบนี้ ให้ดูกันอีกต่อไปเรื่อยกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า Thank you teacher very good.
เหี้ยอะไรวะ